เพื่อนตั๊กครับเจอทางด้านพีรพัฒน์ครับอ๋อไม่ใช่ครับเกียรติเพชรครับ
โอ้ย จะบอกว่าถ้าเห็นหน้าอย่างเดียวเอาเสื้อออกครับพี่ เอาเสื้อออกไปครับน่าใช่ครับ ส่วนทางด้านเพื่อนตั๊กนี่ก็มาชุดเดิมครับ ส่วน วันนี้ทางด้านเกียรติเพชรนี่โอ้โหโฉมหน้าเปลี่ยนยกเกือบจะยกชุดเลยครับ นักมวยนี่ไม่มีเลยครับวันนี้มีนักบอลอย่างเดียว โอ้และนักบอลนี่เมื่อสักครู่นี้เล่นสนามนู้นเดิมพันกันมาหรือเปล่า หน้าคุ้นๆครับ เบอร์15ศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งเนี่ย โอ้แกยังมีแรงมาเล่นนี่ กองหลังวันนี้โอ้ได้แต่นั่นแบงค์มาครับโอ้โหนี่แกไปติดคุกเรื่องคดีฆ่าข่มขืนมาครับหัวนี่ใสปิ๊งมาเลยครับ มาเจอเพื่อนตั๊กนี่แหม่ตอนนี้ตกไปอยู่เรียกว่าอันดับโอ้โหท้ายๆแล้วครับ โอ้แต่มาเจอกับเกียรติเพชรวันนี้โอ้โหเกียรติเพชรวันนี้แม่เจอ จริงๆจัดชุดแบบนี้มาเลยว่ะโอ้โห จริงๆจัดชุดแบบนี้มาเนี่ยโอ้โหมาเจอกับเพื่อนตั๊กเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห แก เหมือนเจอทีมเก่งเลยครับโอ้เจอเพื่อนตั๊กอีก ก็ผลงานไม่ค่อยดีครับเพื่อนตั๊กช่วงนี้ครับ ส่วนเกียรติเพชรเกมที่แล้วก็ น่าจะพักมาครับ เกมนี้ ได้พักมาเต็มๆแต่ว่าตัวผู้เล่นหลักๆอ่ะทางด้านสอนชัยสอนทองอนงเดชก็อาจจะไม่อยู่แล้ววันนี้มีเกียงน้อยครับ ทางด้านแม็กอีกคนหนึ่งครับ นอกนั้นก็เลยอาจจะเสริมเติมเข้ามานิดหน่อยครับ แล้วก็ผู้สาวตู้ยังเป็นผู้สาวตู้ตัวจริงครับนับยังอยู่ครับ ส่วนใครเชียร์แมนยูก็เรียกว่าเดี๋ยวถ้ามีสกอร์เมื่อไหร่ก็จะอัปเดตให้ฟังครับ เปิดจับลูกนี้จังหวะ2ตัดล็อกเข้ามาแล้วไปยิงติดพวกเดียวกันเองจังหวะ2แหมฉลับเราได้ทุ่งครับ ตอนนี้แข่งแล้วครับแมนยูกับแมนซิตี้ครับ ตัวจริง 11 ผู้เล่นตัวจริงก็เดี๋ยวผมไล่ฟังนิดนึงแล้วกันครับ แมนซิตี้นี่โจฮาร์กอบานีซาบาเลต้าครับคิวชี่เดมิคิลุส เฟอร์นันโดครับมิลเลอร์นาบาโจเวติกยาย่าตูเล่แล้วก็กองหน้า เป็น กองหน้านี่เป็นทางด้าน อาเกโรกุนครับ ส่วนแมนยูนี่ผู้สาตูก็ เดเกอาครับลุกชอครับ โลโฮครับสมอลลิง บาเลนเซียดีมาเลียลูนี่ยานูไซแดนนี่บิน เฟลไลนี่แล้วก็ศูนย์หน้าครับโรบิน ฟานเพอร์ซีครับ ชุดใหญ่เลยครับวันนี้ทั้งสองทีม ส่วนแมนซิตี้เนี่ยไม่มี ดาบิดซิลบาครับ
เพราะว่าไอ้นี่ก็คือไอ้ตั้มมาแหละที่บอกพี่ผมลงไป XL ก็คือไอ้ตั้มมา ไอ้ตั้มมันที่ผมไอ้ตัวใหญ่อะ มีอยู่ตัวเดียวอะ ประมาณแก แต่มันเตี้ยไง ไม่เป็นไรมันใส่ไม่ได้ก็นี่แหละเสื้อกล้ามไป
แหมลูกนี้จ่ายไม่ดีครับ ยังได้ไปลูกทุ่งครับเพื่อนตักยัดเข้าในมาอาตัก ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับปุ้ย พอลูกนี้อาร์มยังได้ครับทางด้านซ้ายเพื่อนตักอาร์มมองข้างในครับแต่ว่าไม่เปิดครับขึ้นทางขวาครับเพื่อนตัก เปิดยัดมาแล้วลูกนี้แม่จังหวะสุดท้ายครับโอ้โหยังรับเข้าศอกเลยนัด อ้าวแล้วนัดเหมือนจะเจ็บครับโอ้โห เกมเริ่มมาไม่นานครับโอ้โหตอนนี้ เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแล้วครับ เอ้าแล้วแหมจังหวะนี้ โอ้ไปล้อหลอกครับ ไปทิ้งขึ้นมาก็เก็บได้ครับแม็ก บอล ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ โอ้จะไปแตะหลบอ้าวแล้วมีเสียงนกหวีดครับ จังหวะเลยวะ โอ้เต็มปากเลยครับน่าจะเป็นมือ จังหวะนี้ได้เป็นลูกฟรีคิกครับทางด้านเพื่อนตั๊กครับจังหวะ แบงค์นี่ไปขวางทางวิ่งนิดหนึ่งครับลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับแล้วฟรีคิกของเพื่อนตั๊กใครจะเป็นคนยิงครับ ดูที่บอลในตอนนี้เป็นตั๊ก โอ้ยืนอยู่3คนในปุ้ยแล้วก็อาร์มครับยืนอยู่ทางขวาและซ้ายแล้วโอ้โหเป็นปุ้ยครับ จังหวะนี้ไปยิงแล้วบดเกินไปแล้วไม่ตรงกรอบเลยครับออกบอลออกไปไม่ได้ลุ้นครับ เล่นเร็วทันทีครับเกียรติเพชรนี่ถือว่าผลงานค่อนข้างดีทีเดียวครับเกมนี้ถ้าพวกเขาเก็บ3คะแนนได้นี่แต้มก็จะเร็วกว่าใครจับขึ้นมาแน่นอนครับสำหรับเกียรติเพชร เพราะว่าเกมที่แล้วนี่ก็ไปเดี๋ยวว่าพักการแข่งขันครับอาจจะแข่งน้อยกว่าครับ แล้วครับโอ้โหว่าพี่บอลนี่เป็นเจ้าแบงค์ครับมานี่ครับ ซ้ายปังโอ้โหแม่บอลเลี้ยวหนีเสาไปนิดเดียวครับ โอ้โหนี่ซ้ายหนักอยู่แล้วครับแบงค์ครับโอ้แต่จังหวะนี้ยิงพยายามจะยิงให้มันปั่นไซส์โป้งครับแต่ว่าแม่บอลมันไซส์น้อยไปนิดหนึ่งครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาแล้วเล่นสั้นๆครับเพื่อนตั๊ก อาร์มวันนี้ขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางครับ บอลเอ้าให้บอลไม่ดีครับ พลิกมาลูกนี้ไปทางแคบครับเพื่อนตั๊กเปิดฉลับเอาแล้วไปดูจังหวะนี้ไป เปิดอัดเสร็จนึกว่าบอลจะออกครับบอลไม่ออกครับไปเก็บกลับมาได้ครับเก็บเพชร เบียร์แกไปไหนครับ โอ้โห เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วลืมดูเส้นสนามครับลูกนี้เลี้ยงออกไปเฉยเลยครับ เล่นสั้นๆครับ ทิ้งยาวมาแล้วก็ลูกนี้ไม่มีใครเลยครับรับสบายนัด เล่นเร็วครับแม็ก เกียง เคาะย้อนกลับมาบอลเปิดไม่ผ่านครับจังหวะสอง เป็นของเกียรติเพชรครับเกียงใช้ความหนาครับแม่บางอยู่ลูกนี้ แบงค์ แทงทะลุมาเอ็มจับแรกไม่ดีครับปุ้ยจังหวะสองอาร์บอลข้างหน้ามีเพื่อนครับเปิดหักข้อมาลูกนี้เอ้าโอ้โหแม็กแม่ จับบอลนี่แหย่ขาขึ้นมานี่ไม่โดนไปโดนเท้าข้างล่างครับ ให้มาโอ้โหเล่นเกือบจะยากลูกนี้อาร์มถึงหรือเปล่าโอ้โหแหย่มาก็ไม่ดีนะครับจังหวะนี้ เป็นบอลทุ่มของทางด้าน เกียรติเพชรครับ แบ็คปล่อยบอลไหลแล้วดูครับใช้ความใหญ่ครับบางอยู่แล้วคืนกลับมาบอล เปลี่ยนทางซ้ายมาเอ็ม ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับแบงค์ เกียง ให้แล้วไปครับบอล แบงค์ซ้ายลองยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่นี่โอกาสลองส่องในเกมครับ ก็ถือว่าวันนี้ยังไม่เข้าเป้าครับซ้ายของแบงค์ เอ็มข้ามฟ้าทางขวาครับแม็ก ให้ตรงกลางมาบอลเกียงชิปข้ามมาทางซ้ายครับเบียร์ กระดกมาบอล เบียร์ล็อกมาสวยครับเบียร์ไล่ทางซ้ายมาบอลจับแล้ว โอ้โหจะไปยัดเสาแรกลูกนี้มุมไม่มีแล้วครับตรงนั้น เตะมุมยกมาไม่ถึงครับ แบงค์เอาแล้วเกียงลูกนี้แม่ต้องแก้ครับ เกียง ปุยดักสวยครับ กระดกทางขวาแม่ใช้อกครับลูกนี้ตักเปิดไม่ทะลุครับโอ้โหถ้าเปิดทะลุไม่ได้ตรงกลางนี่หลุดมาเดียวเลยครับ ยังได้เป็นแค่ลูกทุ่มกับเพื่อนตักย้อนกลับมาที่ปุ้ยครับนี่ตอนนี้ดันสูงแล้วครับปุ้ย ย้อนกลับมาเอาแล้วเข้าขวาลูกนี้ลงได้ยิงครับไม่ตรงกรอบซะอีกก็เพื่อนตักแม่ถือว่าน้ำหนักนี่ได้เลยครับ ขึ้นมาเองเลยครับแม็กโอ้โหแล้วแม็กแหวกมาดื้อๆเลยครับ จังหวะสุดท้ายโอ้โหทดแม่บอลมันยังไม่ตายโอ้กิ้งไปกิ้งมาลูก จับเกือบจะไม่อยู่ครับทศ แล้วตักข้างหน้า มีอยู่แต่ว่าเอ้าแล้วตัวจังหวะกึ่งทิ้งกึ่งผ่านมาไม่ตรงเพื่อนเลยครับ โอ้แย่ไม่ถึงด้วยครับจังหวะเรียกว่าเปิดยัดเข้ามาครับของตักครับ เล่นเร็วทันทีครับเกียรติเพชร ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอล ขวางสนามเลยครับเบียร์ กลับไปที่แบงค์ครับ ค่อยๆเซตครับเกียรติเพชร ให้ทางซ้ายโอ้จับบอลไม่ดีครับโอ้โห แบงค์นี่แกกุมหัวเลยครับจังหวะนี้เพื่อนจับบอลไม่อยู่ครับ ไถมาได้ครับแล้วจังหวะนี้ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ เกียง กระโดดมาลูกนี้โอ้โหแบงค์ ยกเท้าสูงครับจังหวะสุดท้าย แล้วมาดูว่าฟรีคิกคราวนี้จะเป็นแบงค์อีกหรือเปล่าครับ อยู่ที่บอลจะเป็นเกียงกับแบงค์ครับสองคนเกียงยืนใกล้จะเขี่ยหรือเปล่าครับน่าแล้วเขี่ยมาแบงค์ยิงไม่ผ่านกำแพงที่วิ่งออกมา พยายามจะเปลี่ยนจุดครับแต่ว่าจังหวะที่กำแพงนี่รู้ว่ารีบวิ่งออกไปบล็อกทันทีครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวจะถอดศูนย์หน้าหรือเปล่าแล้วนั่นแล้วเพื่อนตักครับถอดศูนย์หน้าครับตอนนี้มีขยับเอาแล้วดู เกียงกระดกกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับบอล นัด ฟาวมาทางซ้ายครับแบงค์เปิดจังหวะเดียวแม็ก ให้แก้มาสวยครับอาแล้วบอล เปิดทางขวามาเกียง ยิงฉลับมาลูกนี้แถวสองอาแล้วกระดกมาทางขวาสวยครับ4คนครับขึ้นมาเพื่อตักให้ลงกลางมาลูกนี้พลิกยังได้อยู่ ยิงฉลับลูกโอ้โหแบงค์ต้องโหม่งทิ้งครับมาลูกนี้ โอ้ตรงกรอบด้วยแล้ววิถีบอลนี่พุ่งออกไปครับจังหวะสุดท้ายนี่แบงค์ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ ยังเป็นบอลทุ่มของเพื่อนตั๊กทางขวาครับ ให้สั้นมาลูกนี้โอ้โหไม่จับบอลไม่ดีครับ จังหวะสุดท้ายก็ ยังไม่ได้ครับ โอ้แล้วจิ้มที่บอลครับไม่ฟาวหลุดขึ้นมาตักให้ทางซ้ายมาสวยครับตัวนี้ซ้ายเปิดกลับมาแล้วไม่ถึงเอ้าโอ้โหเบียร์ครับ จังหวะนี้สกัดผิดเหลี่ยมโอ้ยเกือบเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โหดูครับแม่เกียงนี่ทำเป็นเรื่องตลกครับดูครับ เพื่อนจะเสียประตูนี่ก็ตลกเลย ไอ้เล่นกันแบบรีแลกซ์จริงๆครับตอนนั้น เกียรติเพชรครับ เปิดกัดเลยครับโอ้โหไม่ตรงเพื่อนครับ เล่นเร็วทันทีครับ แบ็คไอ้ทะลุช่องมาเอ็มนี่หายไปจากเกมเลยครับบอลไม่ถึงข้างหน้าครับ เบิ้ลเอ้าชันแหลบมาปุ้ยเตะทิ้งออกไปเลยครับ
เหลือ5 นาทีน้องเหลือ5 นาที
เกมในครึ่งเวลาแรกในตอนนี้เดินทางเข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายครับโอ้โหแล้วตัก ลูกนี้ไม่ฟ้าครับดักมาได้แล้วบอลยิงลูกนี้แปะไปตรงกองหลังครับจังหวะ2โอ้แล้วจะไปล็อกนี่ยากครับแม็กซ์ทำหลุดออกข้างไปเองครับ พุ่งขนาดเส้นเลยครับจังหวะนี้โอ้โหบอลใหญ่กว่าเยอะครับ ขึ้นมาเองครับเกียง ให้แล้วไปครับจังหวะ 1-2 ไม่ผ่าน ยังได้ไปลูกทุ่มครับเพื่อนตัก
ขอโทษกันน้องขอโทษกัน เล่นมาเลยทุ่มมา
ตาม ดึงเราให้มาสวยครับพลิกมาตรงกลางครับข้างหน้า มีแล้วให้ตัวลึกมาสวยตัวนี้จับได้ซ้ายแล้วหลบเข้านั้นแดงๆ
อ้าว
โอ้โหเรียบร้อยทันทีครับจังหวะนี้ไม่มีตัวประกบแล้วแบบโอ้โหถวายผ่านเลยครับ
จนได้แหละครับ
นี่ไปประมาทนี่2 ครั้ง2 คราแล้วก่อนหน้านี้ก็เกือบจะเสียประตูมาก่อนแล้วครับเกียรติเพชร
จนแล้วจนรอดนะครับ โดนจนได้ครับ
โอ้โหจนแล้วจนรอดแต่คราวนี้จนไม่รอดแล้วครับเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับ
โอ้โห
โอ้คู่นี้ 1-0แต่แมนซิตี้กับแมนยูก็ยัง
เกียร์
0-0 ครับ เอาแล้วเจ็บหรือเปล่าครับโอ้โหแบงค์
ไหวหรือเปล่าครับแม่
ไม่ไหวนี่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวได้ครับพยายามไปฝืนก็ไม่ดีครับ เอาแล้วดูครับแบงค์ ยังไหวอยู่ครับ
ไอ้แบ๊กทำเหี้ยเล่นกลางไอ้แม็ก
แม็กดูว่าตอนนี้ขยับไปเล่นทางด้านซ้ายแม็กมาเองครับริมเส้นเปิดหักไม่ทะลุครับเอาแล้วปุ้ย ล็อกเข้ามาข้างหน้ามีครับแต่ว่าต้องคืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ อาร์มโอ้โหแม่ยังไปเอาบอลมาได้ครับอาร์มลูกนี้เล่นได้ดีครับอาร์มแก้ไขมาสวยเพื่อนตั๊กโอ้โหให้สวยด้วยครับ แตะบอลแล้วหลุดมาซ้ายแดงๆโอ้โหแล้วดิเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลูกนี้สุดยอดครับเพื่อนตั๊ก โอ้โหนี่
เอา
ต่อบอลกันแบบว่าสุดยอดจริงๆครับลูกนี้บาร์เซโลนาชัดๆครับ
โอ้ยังไงล่ะครับเนี่ยตอนนี้ข้างหลังนี่โอ้โหดูชัดเจนเลยครับแม่ทางด้านทีครับ ทางด้านเกียรติเพชรครับไม่ไหวแล้วครับแม่ทางด้านแบงค์ครับ
พี่หลอดเหลือกี่นาทีพี่หลอด เหลือ 4ครับ
โอ้แล้วต้องถอดทางนั้นแบงค์ออกครับมีการบาดเจ็บครับตอนนี้เอาบอลลงมาครับน่าจะถอยเกียงไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วครับอุดเกียรติเพชร 2-0 ครับตอนนี้โดนนำครับ สกอร์ออกมา 2-0 เนี่ยถ้าไปบอกคนอื่นว่าคู่นี้เท่าไหร่ 2-0 นึกว่าน่าจะเป็นเกียรติเพชรนำเพราะว่าโอ้โหดูจากผลงานครับ
โอ้โห
แต่ว่าที่ไหนได้ครับ
ถ้าเจ้าของทีมกลับมานี่ตะหวานเละเลยแหละครับ
มัวแต่ไปติดเล่นกันตอน 0-0 นี่แกยังตลกกันอยู่เลยครับแม่เกียรติเพชร
โอ้ดีตลกไม่ออกแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับนี่ตลกไม่ออกแล้วครับเจอเพื่อนตั๊กเข้าไปนี่ 2-0 แล้วต้องบอกว่า2ประตูที่พวกเขาได้เนี่ย ไม่ได้ว่าฟลุกเลยครับฝีมือล้วนๆเลยครับแล้วต่อบอลกันนี่โอ้โหสวยงามจริง
ใช่ครับต่อบอลจนกองหลังของทางด้านทีมเกียรติเพชรเนี่ยยืนมองกันเฉยๆเลยนะครับ แล้วไหลเข้ามาให้เพื่อนยิงแต่ละลูกนี่คือเหลือแต่ประตูเปล่าๆแล้วครับ
ยกขึ้นมาทางขวาครับบอล ให้แล้วไปครับบอล อย่าทิ้งลูกนี้ ยังได้ครับเกียรติเพชร เปลี่ยนทางซ้ายมาแม็ก ให้ตามช่องมาเอ็ม ให้แล้วไปต่อเอ็มจังหวะนี้โอ้โหแม่จะไปหลบไม่ได้ครับแล้วดูว่าตอนนี้เพื่อนตั๊กโดนกดดันหนักครับ ย้อนมาบอลยิงแล้วลูกนี้โอ้โหเสาตูลูกมาแซงครับทศ จังหวะท้ายปุ้ยเตะฉลับมายังได้แล้วดูข้างหน้าครับ ให้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่โอ้โหเพื่อนตั๊กตอนนี้เริ่มได้ความมั่นใจแล้วครับทิ้งยาวไปว่างเลยครับตั๊ก โอ้โหนี่กะเปิดจังหวะเดียวเลยครับตั๊กแล้วดูครับต้องลงมารับด้วยครับเจอแกนสวนกลับขึ้นมาโอ้โหให้บอลกันไม่ดีครับอ้าวยังได้ครับบอล ตัดเข้าในมือสองครับแล้วอาร์มทันด้วยครับทางซ้ายครับเพื่อนตั๊ก เจอกับเกียงลูกนี้ไปงัดมาได้อ้าวแล้วครับเกียง มาเองครับ หลุดมาแล้วเรียบร้อยที่บอกไม่ได้ครับโอ้โหแล้วเอ็ม โอ้โหไม่ได้ครับเกียรติเพชร จังหวะนี้เราตัวเพื่อนตั๊กหลุดขึ้นมาหน้ากลัวแล้ว ให้บอลไม่ดีครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แม็กโอ้โหตอนนี้บอมขนาดหนักแล้วครับทางด้านเกียรติเพชรแม็กเข้าขวายิงไม่ผ่านบล็อกอีก โอ้ตอนนี้ดูว่าเพื่อนตั๊กจะยันอยู่หรือเปล่ายิงไกลยิงแล้วโอ้โหทศไม่ได้อีก โอ้โหเด็กดวงไม่มีด้วยครับจังหวะนี้ครับอยู่ทศ รับไปชนเสาครับรับไม่ได้ครับ ชี้มาทางซ้ายครับแม็ก ดูดลงมา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเกียง ให้มาลูกนี้บอลโอ้โหจับบอลไม่ดีครับแม่
เล่น ไม่บอลไม่น้อง
ตัก ให้มาง่ายเกินไปครับบอลอีกทีทางซ้ายครับแม็ก ยิงฉลับแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะนี้ ฉลับแล้วได้เป็นเตะมุมมาด้านขวาครับ ย้อนกลับมาแม็กขวาโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับ
ก็1 นาทีเนาะ
ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีแล้วต้องขอเปลี่ยนตัวครับเพื่อนตั๊ก สิงยาวมาโอ้โหแล้วเช็ดสวยด้วยตอนนี้ ดีดไม่ได้ครับมาแล้วตูก็ต้องลงมาช่วยเกมรับด้วยครับโมแต่ไปเสียดายไม่ได้ครับเพื่อนตั๊กช่วงท้ายเกมครับ เอ็ม แม็กหลบมาหนึ่งเราให้ลูกนี้โอ้โหลึกครับแล้วผู้สับตูดูครับ รับลูกนี้ติดหนึบแล้วดูครับเล่นสั้นๆครับเพื่อนตั๊ก ให้มาอาร์มโอ้โหให้เพื่อนดูก็จังหวะนี้ยังได้อยู่ปุย เอาแล้วได้ด้วยครับเพื่อนตั๊กไปเองครับหลบมาหนึ่งข้างหน้าว่างอยู่จ่ายตัวลึกไม่ทะลุครับเสาสอง โอ้ฟาวครับ โอ้โหแล้วเล่นเร็วเลยครับตอนนี้ดูครับเกียรติเพชรโอ้โหแต่บอลจังหวะจ่ายกลับมาให้เพื่อนนี่ลึกไปเยอะครับทด1 นาทีตอนนี้น่าจะเกือบจะครบแล้วครับ ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วครับโอคิกครับของทางด้าน เพื่อนตักลงมาหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกโอ้โหเพื่อนตักนะ